วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่โด่งดังและถูกใช้งานมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบินสมัยใหม่ นั่นคือ F สิบหก Fighting Falcon หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ เหยี่ยวนักสู้ เครื่องบินลำนี้ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัว ความหลากหลายในการใช้งานและผลงานการรบที่พิสูจน์มาแล้วทั่วโลก เราจะมาดูตั้งแต่การออกแบบภายนอก ภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดเด่นราคาและสรุปเหตุผลว่าทำไม F สิบหก จึงยังคงเป็นเครื่องบินที่สำคัญมาจนถึงปัจจุบัน เริ่มจากภายนอกกันก่อน F สิบหก เป็นเครื่องบินรบหลายบทบาทขนาดเบา ใช้เครื่องยนต์เดี่ยวพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics และต่อมาโดย Lockheed Martin ดีไซน์เพรียวบางและโครงสร้างที่ผสานปีกกับลำตัวอย่างลงตัว ทำให้มีความคล่องตัวสูงจุดเด่นคือหลังคาห้องนักบินแบบใสไร้กรอบ ให้ทัศนวิสัยรอบด้านควบคุมด้วยคันบังคับด้านข้าง เพื่อความแม่นยำในสภาวะ G สูงสูงช่องอากาศแบบรับด้านล่างลำตัว และมีปีกกว้าง เก้าจุดสี่ห้า เมตร ความยาวราว สิบห้า เมตร ภายนอกยังติดตั้งจุดแขวนอาวุธถึง สิบเอ็ด จุดรองรับทั้งจรวดระเบิดและถังเชื้อเพลิงเสริมทำให้ใช้งานได้ทั้งภารกิจคุมอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน ภายในห้องนักบิน F สิบหก ถูกออกแบบให้สะดวกและเน้นความพร้อมของนักบิน ห้องนักบินยุคใหม่เป็นแบบ Glass Cockpit มีจอแสดงผลหลายฟังก์ชันระบบควบคุมแบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ให้นักบินควบคุมได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ เบาะนั่งเอน สามสิบ องศาลดแรงกด G ทำให้ทนต่อการบินผาดแผลงได้นานขึ้น อีกทั้งยังมีระบบ Helmet Mounting Display ที่ให้นักบินเล็งเป้าเพียงแค่มองไปที่เป้าหมายนั้น ถือเป็นความล้ำหน้าที่เพิ่มขีดความสามารถในสนามรบได้มาก ต่อไปคือสมรรถนะซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่สุดของ F สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Pratt and Whitney F หนึ่งร้อย หรือ General Electric F หนึ่งร้อยสิบ ที่มาพร้อม Afterburner ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมคสองระยะปฏิบัติการรบประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถบินไกลกว่า สี่พัน กิโลเมตร เมื่อใช้ถังเชื้อเพลิงเสริม อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักสูงทำให้บิดเลี้ยวหรือเร่งความเร็วได้อย่างว่องไว ระบบควบคุมการบินด้วยไฟฟ้า Fly by Wire ทำให้ควบคุมเครื่องได้แม่นยำและปลอดภัยจากการกดเกินโครงสร้าง จุดนี้เองที่ทำให้ F สิบหก เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่พลิ้วไหวที่สุดในอากาศ ด้านความปลอดภัย F สิบหก ก็มีระบบป้องกันที่หลากหลายเริ่มจากหลังคาห้องนักบินใสให้มุมมองกว้างลดจุดบอดในระหว่างการรบ ระบบ Fly by Wire ป้องกันการควบคุมผิดพลาดที่อาจทำให้เครื่องพัง ตัวเครื่องติดตั้งเรดาร์แจ้งเตือนการถูกล็อกเป้า เครื่องปล่อยก๊าซตะกั่วไฟฟ้า chaff และ flare เพื่อหลอกจรวดระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์และเก้าอี้ดีดออกฉุกเฉินที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยชีวิตนักบินมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เทคโนโลยีเหล่านี้ถูกทดสอบจริงในสนามรบ และยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ถ้าพูดถึงจุดขายพิเศษ F Shippo มีความโดดเด่นเรื่องความหลากหลายในการใช้งานเป็นจริงทั้งในภารกิจคุมอากาศโจมตีพื้นดินปราบระบบป้องกันภัยทางอากาศไปจนถึงการลาดตระเวนอีกจุดที่ทำให้โดนใจหลายประเทศคือ ค่าดูแลและบำรุงรักษาต่ำกว่าคู่แข่งทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว อีกทั้งการออกแบบที่เป็นโมดูลทำให้สามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆตามยุคสมัย แม้ปัจจุบันจะมีเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ๆออกมาแต่ F Shippo ก็ยังพัฒนาเวอร์ชันล่าสุดเช่น เอฟ สิบหก วี ที่ทันสมัยมากขึ้นและยังใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ มาถึงเรื่องราคาขึ้นอยู่กับรุ่นและการติดตั้งโดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านถึง หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบยุคที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า ถือว่าประหยัดกว่าเยอะอีกทั้งค่าใช้จ่ายในการบินต่อชั่วโมงก็น้อยกว่าทำให้หลายประเทศเลือก F Shippo เป็นกำลังหลักเพราะคุ้มค่ากับงบประมาณและยังคงมีความสามารถสูงในสนามรบ สรุปแล้ว F Shippo Fighting Falcon คือเครื่องบินรบระดับตำนานที่ยังคงยืนหยัดในฐานะ ม้าศึก ของหลายประเทศทั่วโลกการออกแบบภายนอกลงตัวภายในทันสมัยสมรรถนะเหนือชั้นระบบความปลอดภัยไว้ใจได้จุดขายเด่นคือราคาที่สมเหตุสมผลและความสามารถรอบด้าน แม้เวลาจะผ่านไปกว่า สี่สิบ ปีแต่ F Shippo ก็ยังคงได้รับการปรับปรุงและใช้งานอยู่เสมอ หากกองทัพอากาศใดกำลังมองหาเครื่องบินที่มีสมดุลทั้งประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าและความเชื่อถือได้ F Shippo Fighting Falcon ก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในโลกจนถึงทุกวันนี้